นี่จะมาแนะนำวิธีการสมัครบัญชีแอปที่มีชื่อว่า Crunchyroll ก็คือแอปนี้เนาะ เมื่อท่านผู้ชมโหลดมาก็ทำการกดเข้าไปเลยก็คือแอปนี้เนาะ ว่าจะอ่านถึงหรือเปล่านะท่านผู้ชม จุด จากนั้นคลิกคำว่าสร้าง Account อืมจะถามอีเมลเรา เราพิมพ์อีเมลของเขาไปได้เลย ก็คืออีเมลนี้ ขอโทษขออภัยนะตอนใส่รหัสผ่านนะท่านผู้ชมจะบ่สามารถเห็นจะเห็นเป็นจอดำเนาะเพราะความปลอดภัยของของสมาร์ทโฟนนะท่านผู้ชม จากนั้นติ๊กนี้แล้วกดคำว่าสร้าง Account ได้เลย กดคำว่าบันทึก เมื่อเข้ามาหน้านี้มันจะให้เราแบบเป็นลูกค้า วี ไอ พี เนาะ เราจะบ่ใช้ วี ไอ พี เรากดคำว่าออกไปเลย จะบ่ใช้ฟรี เราเป็นสมาชิกฟรีเนาะ กึบ ก็โอเคนะผู้ชมเนาะ เมื่อเข้ามาหน้าถือว่าการสมัครใช้บัญชีว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงนี้เอาไว้เจอกันที่หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บาย